สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนจริงๆนะครับในเมื่อคืนที่อุตส่าห์รับปากกันไว้อุตส่าห์ตั้งใจอย่างแน่วแน่อย่างดิบดีเลยนะว่าจะต้องมาคุยกันหลังเกมมาฉลองแชมป์โลกให้กับ Francesco Bagnaia นะครับให้กับสามคนบนโพเดียมในเมื่อคืนมาสรุปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวาเลนเซียเนี่ยแต่ผมก็อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุนิดหน่อยเออจะว่านิดหน่อยไหมก็ก็พอสมควรนะครับ อุบัติเหตุคราวนี้ก็เรียกว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตต่องานผมแบบก็เรียกว่าหนักหนักอยู่นะฮะทุกคนครับ นิ้วของผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเมื่อคืนผมไปเอามีดนะครับไปฟันมือตัวเองนะฮะอาจจะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับทุ่งนาตรงนี้อาจจะมืดด้วยหรือยังไงนะแล้วก็ไอ้มีดเล่มนั้นนะพ่อผมเพิ่งไปลับสักคมเลยในในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะฮะแกเตรียมไว้จะหั่นหมู แต่ไม่ได้ว่ามันมาฟันมือฟันนิ้วผมตอนหั่นหมูนะคือผมเอามีดเนี่ยไปไป ไปฟันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะไปแกะของแกะอะไรทำนองนั้นแหละนะก็ได้เรื่องเลยนะครับ ก็แผลประมาณเซนกว่าๆแต่เข้าลึกครับเข้าลึกเลยแหละทุกคนจะได้เห็นนะฮะ ก็ถือว่าเป็น <coughs> อะไรที่ส่งผลกับงานโดยตรงตรงที่ว่าหนึ่งในอาชีพของผมที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการเล่นกีตาร์เล่นดนตรีใช่ไหมฮะดังนั้นผมไปลองเล่นกีตาร์แล้วมันมันอยู่ตรงข้อมือพอดีฮะ อ่าข้อนิ้วไม่ใช่ข้อมือข้อนิ้วมันก็เลยงอลำบากนะครับเล่นกีตาร์แทบจะไม่ได้เลยเหมือนคนหัดใหม่เลยตอนนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหาย แบบผมจะกลับมาเล่นคล่องได้เมื่อไหร่ นะนั่นคือส่งผลจริงๆแล้วดนตรีก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในชีวิตผมด้วยนะครับถ้าไม่ได้เล่นก็คงจะเฉาหงอยเหงาแน่ๆละ ก็เลือดออกเยอะมากผมเป็นคนที่เวลาที่เจอบาดแผลในลักษณะนี้เนี่ย มันก็จะเลือดจะปุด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 เลยนะฮะขนาดนั้นเลยนะครับนึกว่าเป็นบ่อน้ำพุร้อนอะไรขนาดนั้นแหละมันมันลึกด้วยไงมันลึกครับ มีดก็คมคมนะฮะคิดแล้วก็เซ็งอยู่นะผมเห็นมีดเล่มนั้นผมยังหลอนเลยตอนนี้นะครับไม่กล้าที่จะใช้มันเลยเป็นมีดบาง เล่ม เป็นมีดบางใหญ่นะฮะ ก็เจอเข้าไปเป็นหน้าหนาวด้วยครับอืมนะผมยิ่งเป็นบาดแผลในทำนองนี้แล้วผมหายช้านี่เรื่องของเรื่องแล้วมาเป็นอุณหภูมิเย็นแบบนี้มันยิ่งจะช้าเข้าไปอีกเซ็งครับเซ็งเลยก็เลยนั่นให้เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่มันมันเกิดขึ้นตอนประมาณ สองสาม รอบสุดท้ายครับ อ่ามันก็เลย เรียกว่าฟีลลิ่งอะไรต่างๆมันก็หายไปหมดแล้วนะฮะเลยเลยทำให้ตัดสินใจนะครับไม่ได้ไลฟ์สดแล้วทั้งวันวันนี้ผมก็ไปธุระสำคัญหลายอย่างก็เลยหายหน้าหายตาไม่ได้โพสต์ใน Facebook ในอะไรทุกคนครับในตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีผู้ใหญ่บ้านหรือมีอะไรนะครับเขาประกาศอยู่เสียงมันก็จะแทรกเข้ามาขออภัยด้วยนะครับผมไม่อาจจะหยุดได้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันเอ่อค่ำมืดแล้วนะครับต้องลุยกันต่ออ่ะเกินเรื่องส่วนตัวไปหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจและไม่นอยกันนะฮะเดี๋ยวคงจะมีโอกาสดีๆมาไลฟ์สดกันแน่นอนเร็วๆนี้แหละครับนะ อ่ะเมื่อวานนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับสามคนบนโพเดียมกันเสียก่อนนะฮะอเล็กซ์ลินของซูซูกิส่งท้ายให้คนบ้าทีมอีกหนึ่งครั้งได้อย่างซึ้งมากเลยนะฮะชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดของเขาต่อหน้าแฟนๆนะครับนี่คือหนึ่งใน home race ของเจ้าตัวที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคันที่สองก็ไม่เบานะครับสะใจค่ายส้มไปแบรดบินเดอร์หมายเลขสามสิบสามนะครับก็จบโพเดียมที่สองได้นะฮะก็ส่งท้ายให้ เค ที เอ็ม ในฐานะที่เป็นนักแข่งตัวหลักของทีมจากนี้ไปแล้วล่ะก็สมศักดิ์ศรีครับส่วนในคันที่สามนะฮอเฮมาตินออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะมาตินจะหลุดจะร่วงยังไงไหมนะฮะแต่ไปไปมาๆแล้วก็ยังถือว่านิ่งนะครับอันดับที่สามก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับถือว่ายอดเยี่ยมต่อหน้าแฟนๆที่เข้ามาชมได้อย่างเมื่อวานนี้น่าจะเยอะมากครับเยอะผมผมจำตัวเลขไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับแต่รู้สึกว่าเยอะจริงๆนะครับล้นไปเลยล่ะแล้วก็อันดับที่สี่นะครับในส่วนของฟาบิโอควาตาราโรนะครับก็ไล่เลียงกันมาในขณะที่ Francesco Bagnaia ก็จบอันดับที่เก้าก็แบเบอร์นะครับนะตำแหน่งแชมป์โลกก็ไปตรงนั้นอ่ะแล้วก็มาขอแสดงความยินดีกับ ทั้งในส่วนของแชมป์โลกนั่นแหละฮะ Pecco ก็ถือว่าชิวๆนะครับความกดดันอะไรต่างๆมันก็แทบจะไม่มีผลอะไรกับเจ้าตัวอยู่แล้วจะไม่ขับยังไงก็น่าจะเป็นแชมป์โลกกันอยู่แล้วแล้วควาตาโรเองก็ไม่มีโอกาสนะครับที่จะไปต่อสู้เพื่อโพเดียมหรือว่าเพื่อชัยชนะได้เลยนั่นยิ่งทำให้งานของเขาก็ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์โลกโมโตทูคนใหม่ด้วยเช่นกันนะครับออกุสโตเฟอร์นันเดสนะครับสถานการณ์เหมือนจะไม่ง่ายสำหรับเจ้าตัวนะครับในตอนแรกเพราะว่าคะแนนก็เรียกว่า หนีไอโอกระอยู่แค่ประมาณบางรอบก็ ศูนย์จุดห้า บางรอบก็ สองจุดห้า ก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้เนี่ยนะฮะ ดังนั้นก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ใครจะไปคาดคิดนะครับว่าไอโอกุระเองก็ พลาดพลั้งไปเองนะครับ ก็พลาดล้มไปนะหลังจากนั้นก้องสมเกียรติก็ตามไปในโค้งเดียวกันนะโอ้โห เลยทำให้แชมป์ก็ตกเป็นของ ออกุโตเฟอร์นันเดสไปในที่สุดแล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับก็คือปีหน้าเขาจะไม่อยู่ในโมโตทูแล้ว อ่าเขาจะต้องขึ้นมาพิสูจน์ฝีมือใน MotoGP กับทีมแก๊สแก๊สนะครับมาจับคู่กับโปยสปาการโรนะฮะ ส่วนของไอโอกุระก้องสมเกียรติจันทรานะครับหรือแม้กระทั่งนักแข่งหมายเลขห้าสิบเอ็ดอย่างเปโดรคอสตาอย่างนี้นะครับหลายคนนะครับที่มีศักยภาพพอที่จะได้ลุ้นแชมป์โลกกันในปีหน้าก็คงจะเรียกว่าพิสูจน์ฝีมือกันต่อไปนะฮะ แล้วก็ในรุ่นเล็กนะครับแม้จะฉลองแชมป์โลกกันไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สนามที่ผ่านมาแต่อิซานเกวาร่าเองนะครับก็ยังคงยอดเยี่ยมสมสมศักดิ์ศรีนะฮะการต่อสู้ก็มันเร้าใจตั้งแต่ในช่วงแรกนะครับในรุ่นเล็กนะฮะแล้วก็เกวาร่าก็เก็บชัยชนะไปได้ในที่สุดนะครับ อ่ะทีนี้มาว่ากันที่เรื่องของ MotoGP นะครับเรื่องของ Francesco Bagnaia แชมป์โลกคราวนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆฮะมันเป็นแชมป์โลกที่แฟนๆ Ducati ทั่วโลกต่างเฝ้ารอมาอย่างยาวนานมันเป็นแชมป์โลกที่แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตที่อิตาลีต่างเฝ้ารอมาอย่างยาวนาน เป็นแชมป์โลกที่ big boss เหล่าผู้บริหารทั้งหมดในชุดนี้ต่างก็ปรารถนาทวินหาเฝ้ารอมายาวนานไม่แพ้กันฮะเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ทุกสิ่งอย่างเลยครับที่เอ่ยมาเนี่ย Ducati เป็นแชมป์โลกครั้งล่าสุดในปี สองพันเจ็ด จากวันนั้นถึงวันนี้ ก็กว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ แล้วก็นักแข่งอิตาลีเป็นแชมป์โลกครั้งล่าสุด สองพันเก้า โดยวาเลนติโน รอสซี่นะฮะ สองพันเจ็ด ในเคซี่ สโตนเนอร์ อ่า พอมา สองพันเก้า ก็เป็นพ่อหมอ ก็ สิบสอง สิบสาม ปีนะครับ ยาวนานมาก Ducati หลังจากนั้นเข้าชิงแชมป์โลกที่มีโอกาสได้ลุ้นนะฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด จากโดวิโซโซ แต่ก็พลาดไปนะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็จาก Pecco คนนี้แหละ แล้วก็ไปพลาดเองด้วยไม่ใช่สนามสุดท้ายนะฮะ ก็คือไปพลาดในมิซาโน่นะครับ ในบ้านเกิดล้มเอง แล้วก็เดี๋ยวก็มอบแชมป์ให้กับควาตาราโรของยามาฮ่าไปในที่สุด แต่จากวันนั้นถึงวันนี้มาหนึ่งปีนะครับ Pecco เองก็เรียกว่า พัฒนาทุกสิ่งอย่างนะครับ รวมทั้งต้นสังกัดด้วยนะครับ ที่ทุ่มเททุกสิ่งอย่างนะครับ ที่ทำให้เกิดความสำเร็จในคราวคราวนี้ แต่นั้นนักแข่งก็ได้สองเด้งเลยนะครับ ก็คือ นักแข่งจากอิตาลีนะครับ พารถจากอิตาลีคว้าแชมป์โลก มาสมศักดิ์ศรีไหมครับ แล้วก็ Pecco ก็เป็นหนึ่งในนักแข่งที่เคยเป็นแชมป์โลกทั้งรุ่น โมโต ทู มานะฮะ แล้วก็มาประสบความสำเร็จเป็นแชมป์โลกรุ่น MotoGP ก็ถือว่ามีเพียงไม่กี่คนนะครับ ตอนนี้ที่ที่ทำได้นะครับ นอกจากมาร์คมาเคสนะครับ นอกจากอเล็กซ์มาเคสสองพี่น้องมาเคสเนี่ยก็คือกว่าแชมป์มานะฮะอ่าแต่หมายถึงว่า อ่ามาเคสคนน้องยังยังไม่ได้เป็นแชมป์รุ่นรุ่นใหญ่นะครับ Pecco เองก็ <coughs> กับชัยชนะที่เรียกว่ามากที่สุดนะฮะ กับโพลที่มากที่สุดเทียบเท่าฮอเฮมาติน ก็สมศักดิ์ศรีครับ ความสำเร็จที่ได้มาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าต้นสังกัดเขาทุ่มเต็มที่ หลายๆคนก็รู้สึกเห็นใจในตรงนี้นะฮะ ผมเองก็เหมือนกันนะครับ ผมเองก็อาจจะไม่ใช่แฟนคลับโดยตรงของของทาง Ducati ในยุคนี้เนี่ย แต่ก็เห็นถึงถึงการทุ่มเททุกสิ่งอย่าง แม้ว่าบางครั้งมันจะถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเราบ้างนะครับ ตรงนั้นก็คือมันเป็นเป็นสีสันของการแข่งขัน เป็นสีสันของเกมกีฬาใช่ไหมฮะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเด็นหลายๆอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ว่าเอ๊ะทำไม Ducati แบบนั้นแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆแล้วก็คือ ผมมองในมุมหนึ่งก็คือมันเป็นส่วนของการพัฒนาการทุ่มเท การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ การคิดค้นกลยุทธ์อะไรต่างๆ เพื่อที่จะให้มันได้ในตรงนี้ ซึ่งได้มาก็คือมันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่พวกเขาทำสิ่งที่พวกเขาทุ่มเทนะครับ Ducati เองก็ต้องยอมรับว่าใช้เม็ดเงินมหาศาลนะครับในการลงนะครับในการลงในในในตรงนี้ ก็คือเพื่อความสำเร็จเพื่อความยิ่งใหญ่ ซึ่ง แน่นอนนะฮะว่าเกมกีฬามันก็จะมาพร้อมกับธุรกิจมาพร้อมกับเรื่องการลงทุนมาพร้อมกับอะไรตรงนี้ใช่ไหม ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวรถนะครับที่ทำออกมาถึงสามเวอร์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เอาเข้ามาอ่านะฮะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรเนี่ย แต่ใดๆแล้วก็คือ แทบจะทุกทีมนะครับก็ทำตาม Ducati กันทั้งนั้น นั่นก็บ่งบอกว่าเขาพวกเขาก็เป็น คนที่แบบว่าคิดค้นนะครับนำพานะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาสู่วงการรถแข่ง MotoGP มันก็ถือเป็นประโยชน์นะที่ได้ทำตรงนั้นสถิติต่างๆก็ก็เลยเกิดขึ้นมาอ่านะฮะ แล้วก็ในส่วนของความทุ่มเทของนักแข่งอ่านะครับไม่ว่าจะต้องต่อสู้กับตัวเองกับสภาพจิตใจนะฮะต่อสู้กับแรงกดดัน ยุคนี้ในยุคโซเชียลนะครับก็แน่นอนว่านักแข่งเองนะฮะถ้าเกิดว่าไม่อินดี้จริงๆเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นนะฮะที่จะได้รับทราบรับรู้ถึง คนนั้นวิจารณ์แบบนี้คนนี้ด่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆ Pecco เองก็เจอมาเยอะครับอ่าเจอมาเยอะทั้งบทวิจารณ์ลบๆทั้งอะไรต่างๆมากมายนะฮะเขาก็ต้องต่อสู้กับความอ่อนไหวของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องต่อสู้กับเรียกว่าคำวิจารณ์เหล่านั้นนะครับหาวิธีที่จะกำจัดนะครับความอ่อนแอของตัวเองออกไปแล้วก็โฟกัสไปที่ผลงานก็เลยทำให้เจ้าตัวก็กลายเป็นนักแข่งที่เรียกว่า ชัยชนะเนี่ยเยอะที่สุดในในตรงนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือที่มาของความสำเร็จกันโดยรวมนะฮะ <coughs> ถ้า Pecco เขานิ่งในตอนแรกนิ่งกว่านี้นะครับก็คงจะอาจจะแบเบอร์กว่านี้ผมผมเข้าใจไปอย่างนั้นนะฮะ ก็ต้องยอมรับว่า Ducati เองก็เจอปัญหาในช่วงต้นฤดูกาลนะครับจากคนที่เก่งๆไว้ว่าจะต้องเอาผลงานให้ดีเนี่ยกลับกลายเป็นว่าร่วงตั้งแต่สนามแรกแล้วก็ไปทำให้คนอื่นร่วงด้วยนะฮะไปกวาดฮอเฮมาตินเนี่ย แล้วคนที่คาดไม่ถึงว่า จะอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกได้นะฮะก็คือเอเนบาสซินี่เนี่ยกลับกลายเป็นว่าชนะแล้วก็ชนะมาในขณะที่ Pecco ยังไม่ชนะเลยครับก็คือประสบความสำเร็จมามาถึงสามหนเนี่ย ก็เลยทำให้อาจจะเป็นแรงกดดันในทีม ที่เรามองเข้าไปใช่ไหมครับว่าตกลงว่ารถแข่งสเปคหนึ่ง สอง สามเนี่ยอันไหนมันดีที่สุดล่ะ มันก็จะมีประเด็นดราม่าเล็กๆกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับว่า Pecco เองเขาไม่ค่อยพอใจรถแข่งสเปคเวอร์ชั่นของทีมโรงงานทีมโรงงานเนี่ยได้ใช้ไม่ใช่สเปคสองพันยี่สิบสองแบบเพียวๆนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึงครับ ของ Ducati เขาจะมีสามสเปคนะครับก็คือสเปคปีเก่าสองพันยี่สิบเอ็ดอันนี้ให้กับนักแข่ง rookie หน้าใหม่ทุกคนนะครับในนี้ที่ขึ้นมาแล้วก็ให้กับเอเนบาสซินี่ครับกับลูก้ามารินีมาโกเบเชกี้นะครับอ่าไม่ให้ลูลูลูก้าไม่ได้ไม่ได้ใช้ ขออภัยฮะก็ให้ไปอ่ามาโกเบเชกี้นะครับ rookie หน้าใหม่ฟาบิโอดิจานันโตนิโอนะครับแล้วก็เอเนบาสเจนินี่ครับ นี่คือสเปคปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่เราเรียกกันว่ารถปีเก่าแต่รถปีใหม่สองพันยี่สิบสองเนี่ยอันนี้ได้ใช้อยู่ โยฮันซาโกฮอเฮมาตินแล้วก็ลูก้ามารินีครับ ส่วนแจ็คมิลเลอร์กับ Pecco เนี่ยได้ใช้สเปค โดยพื้นฐานเครื่องยนต์ตัวใหม่สองพันยี่สิบสองครับแต่ก็มีส่วนผสมบางสิ่งบางอย่างที่มัน อาจจะเป็นที่เราเราเรียกว่าเป็นไฮบริดแล้วกันฮะเรียกง่ายๆนะผสม อ่าเป็นประมาณนั้น Pecco เขาไม่ค่อยพอใจนะฮะว่าตอนนั้นเอเดบาสที่นี่ชนะไง แล้วมันเป็นรถที่เขามองว่านั่นแหละฮะก็คือรถที่เขาต้องการจริงๆในในในปีเก่า อ่ามันก็จะมีประเด็นดราม่าว่าตกลงว่าผมไม่อยากได้สเปคนี้ทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ถึงเอาสเปคนี้มาอะไรอย่างนี้เพราะตอนนั้นล้มไงฮะตอนนั้นไม่ประสบความสำเร็จแล้ว คนที่แบบว่าไม่ได้เป็นตัวเก่งของ Ducati ที่จะชิงแชมป์โลกอย่างบาสเตียนะฮะก็คือแล้วเป็นอิตาลีด้วยเนี่ย อันนี้ก็ผมมองว่าเป็นเป็นหนึ่งใน ความกดดันอย่างหนึ่งนะฮะ อ่าจากที่ที่เราอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่คาดหวังไว้แล้วเราอยู่ทีมโรงงานใช่ไหมล่ะอ่าเราศักดิ์ศรีทีมโรงงานมันก็ย่อมจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมแล้ว อีกคนนึง อ่าอาจจะเป็นนักแข่งน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะครับที่ไม่ได้ว่า ยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายนะครับแม้จะเป็นแชมป์โลกโมโตทูมาก็ตามเนี่ยแล้วได้ใช้รถปีเก่าด้วยแล้วดันผลงานดี อันนี้ก็ขอชื่นชม Pecco นะครับที่อาจจะเอาชนะตรงนั้นได้นะครับความรู้สึกความกดดันอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งผู้บริหารของ Ducati ที่อาจจะมีวิธีที่จะไม่ทำให้มัน ปัญหามันลามปามมันเลวร้ายลงไปกว่านี้ในในในเรื่องของดราม่าในเรื่องของอะไรนะฮะ แล้วก็ต้องมาเจอกับดราม่าในส่วนของ เพื่อนร่วมทีมนะครับที่ถ้าบอกตรงๆก็คือ Pecco เขาก็ไม่อยากไม่อยากจะได้คนอื่นนอกจากแจ็คมิลเลอร์นะฮะเขาก็รู้สึกอาจจะรู้สึกว่ามีเสียสมาธิไปไปอยู่อยู่พอสมควรเหลือเกินนะในตรงนั้นรู้สึกว่าจำจำได้ว่าก็ออกมามาพูดนะฮะหลายครั้งหลายคราวนะครับบอกว่า ผมไม่ได้มีอะไรล่ะไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะมาเลือกว่าใครจะต้องมาขับคู่กับผมอย่างนู้นอย่างนี้คือชัดเจนฮะว่าไม่อยากจะเสียแจ็คไป แต่ Ducati เองก็ จำต้องเปลี่ยนแผนนะครับอ่าเพราะว่าผลงานมันก็ฟ้องอยู่ใช่ไหมก็คือหมายถึงว่าเอเนบาสนี้เนี่ยมีศักยภาพพอที่จะ เข้ามาเป็นอีกหนึ่งคนที่แย่งแชมป์โลกไปได้ในอนาคตอย่างนี้แล้วก็เป็นอิตาลีด้วยนะครับหน่วยก้านดีนะฮะอ่านะครับมีมี อ่าก็เลย เอามานะครับเผื่อว่า Pecco อาจจะพลาดไปได้นะครับหรือจะยืนระยะได้แค่ไหนอย่างไรก็ตามแต่การที่มีบาสซินี่เข้ามาในทีมเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปได้นั่นเองอ่าก็อาจจะมีประเด็นดราม่าไว้ทั้งคู่เกาเหลากันอย่างนู้นอย่างนี้นะครับอ่าก็มีอยู่แต่สุดท้ายก็ ยังไงเราก็ต้องจำเป็นตรงนั้นนะเมื่อกลยุทธ์วางแผนมาตรงนี้แล้วนี่ก็คือมันเป็นปัจจัยทั้งภายนอกและภายในนะครับที่ที่เข้ามาทำให้ Pecco เองเขาก็ว้าวุ่น การพลาดล้มเองบ่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ่าหรือการที่ไปโดนควาตาราโร่นะครับแบบว่าไล่นะครับทั้งที่รถของยามาฮ่าใครๆก็ทราบดีใช่ไหมว่าพละกำลังมันเอาไปเทียบกับ Ducati ไม่ได้เลยนะฮะ อ่าแล้ว มันก็จะมีอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยทำไม Pecco ขับรถแรงกว่าขับรถสมบูรณ์แบบกว่าทำไมคะแนนตามหลังอยู่ตั้งเยอะทำไมสู้ยามาฮ่าไม่ได้ทำไมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไปนี่ก็คือเป็นเป็นหนึ่งในในการความกดดันนะครับที่มี ผมว่าเป็นใครก็คงจะกดดันนะครับ กดดันในเรื่องของการที่ โดนโซเชียลโดนอะไรโจมตีนะครับว่าโอ้ยมีรถแรงซะเปล่าเนาะอย่างนี้อย่างนี้ไปเขาก็เลย เรียกว่าพิสูจน์ตัวเองได้นะครับด้วยการที่แบบว่า ลบสิ่งที่มัน เป็นจุดอ่อนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงการอะไรแบบที่ไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่นะครับมีความนิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมีความเยือกเย็นมีความสุขุมขึ้นนะ ในขณะที่คู่แข่งเองนะครับก็กลายเป็นอาจจะมีความร้อนรนนะครับมีความกดดันเข้ามานะฮะเขาก็ รอจังหวะที่ดีที่เหมาะสมแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะได้นะครับกับสามสนามติดเลยนะก็เป็นนักแข่งคนแรกใน ฤดูกาลนี้นะครับที่ที่ทำตรงนั้นกันได้ นะ ดังนั้นปีนี้ Pecco เองก็น่าจะสมหวังในเรื่องของคะแนน โพลโพลด้วยใช่ไหมฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู Award ผมไม่แน่ใจว่ามันคะแนนมันเท่าไหร่แต่ แต่คาดว่านะฮะ Pecco อาจจะนะครับน่าจะน่าจะมั้งน่าจะรับ บี เอ็ม ไปไม่รู้ว่าปีนี้ บี เอ็ม เขาให้อะไรมานะฮะอาจจะเป็น เอ็ม ไฟว์ หรือเปล่า เอ็ม ไฟว์ หรือว่า M M ไหนก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูกันไปเสียก่อนก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีเลยนะครับ Ducati เป็นปีของพวกเขาจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมก็คงจะไล่เรียงนะครับงานเขียนงานอะไรต่อๆไปนะฮะหลังจากนี้นะครับก็จะเคลียร์ธุระเคลียร์อะไรให้ว่างแล้วล่ะนะเดี๋ยวก็ จะไปลุยในเรื่องของบทสัมภาษณ์เรื่องของอะไรต่างๆแล้วก็รายละเอียดเรื่องของการทดสอบการ test รถ Ducati ยังคงได้ลุ้นแชมป์โลกอีกรายการนะครับแต่คงจะแบเบอร์แล้วล่ะใช่ไหมอัลวาโร บาติสตาเมื่อวานก็เข้ามาฮะอ่าเข้าเข้ามารับชมจริงๆนักแข่ง World Superbike หลายๆค่ายนะครับก็เข้ามา ให้กำลังใจนะครับในส่วนของ Honda ที่มีเรโกนาก็มามั้งครับในส่วนของ Ducati ก็อาโรบาติสตาก็เข้าเข้ามาถึง pit นะครับให้กำลังใจ Pecco ด้วยในตรงนั้นนะฮะ นอกจากความสุขของ Ducati ความสุขของ Pecco นะฮะก็คง อีกคนหนึ่งก็คงจะแน่นอนนะคงจะยิ้มกันแกล้มแก้มปลีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาจารย์นะครับอาจารย์ของเขาวาเลนติโน รอสซี่ อ่าจากอาจารย์ถึงลูกศิษย์ใช่ไหมครับสองพันเก้านะฮะที่เขาทำได้นะครับแล้วก็ลูกศิษย์มาทำได้ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วลูกศิษย์ก็อาจจะ special กว่าเขาในใน moment ตรงนี้หมายถึงว่า อาจจะเป็นรถอิตาลีใช่ไหมฮะตอนนั้นรอสซี่คว้าแชมป์โลกเนี่ยด้วยรถยามาฮ่าในปี สองพันเก้า ครับ รอสซี่เองก็มีโอกาสนะครับไป พิสูจน์ฝีมือใน Ducati เหมือนกัน สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง แต่ก็ไปไม่ถึงตรงนั้นแต่ลูกศิษย์ก็มาสานสิ่งที่ค้างคาใจให้ได้นะครับก็ถือว่า เป็น moment ที่ดีนะครับวันนี้นะฮะทั้งอาจารย์ลูกศิษย์ก็น่าจะ เปิดไวน์กันแล้วมั้งนะฮะน่าจะเปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วผมว่านะทั้ง Ducati ทั้งจีจี้ทั้งอะไรด้วยนะครับก็เห็นความทุ่มเทก็นะครับ happy ไปนะสำหรับแฟนๆของค่ายแดงนะครับที่เฝ้ารอ moment กันตรงนั้นมานะ ส่วนซูซูกิเองก็ แน่นอนนะครับว่าทิ้งท้ายในแบบนี้ก็ไม่มีล็อกผลหรอกนะบางท่านอาจจะแอบคิดว่าเอ๊ะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมแต่ผมว่าสมศักดิ์ศรีนะครับแต่ก็อาจจะมีหลายคนที่แอบเป็นห่วงอเล็กลินใช่ไหมครับโอ้โหเห็นสภาพของมาร์คมาร์เคสของโพสต์ปาโกโรนะครับที่ล้มไปดีนะนักแข่งไม่ได้เจ็บอะไรนะ Honda ก็ล้มคู่ไปเลยเมื่อวานนี้ ตรงนั้นกัน แล้วก็ moment ของอเลส เอสปาการโรก็น่าเห็นใจน่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่ารถจะมีปัญหาเมื่อวานนี้เลยทำให้สุดท้ายก็เสียอันดับที่สามให้กับเอเนียบาสตินี่ในที่สุดครับ เอสปาการโรนั้นมีโอกาสลุ้นแชมป์โลกมาเกินครึ่งฤดูกาลครับ ก่อนจะลงท้ายที่อันดับที่สี่ รถก็เจ้าตัวก็ยิ่ง ยังไงล่ะ sensitive อยู่นะโอ้โหก็คงจะแบบว่าน้ำตาตกในอยู่เหมือนกันใน moment เมื่อวานนะครับก็รู้สึกเห็นใจอยู่นะครับคือเขา บอกว่าเขาในสองสนามที่ผ่านมาเนี่ยเขาว่าเขา จะรักษาอันดับที่สามให้ได้ว่าอย่างนั้นแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้เพราะว่าฝีมือไม่ดีนะฮะแต่มันมักจะเป็นแบบนี้แหละอาพิเลียก็ต้องยอมรับว่าเป็นทีมเป็นนักแข่งที่เรียกว่าดวงแตกดวงซวยจริงๆนะครับนะ การลุ้นแชมป์โลกเสร็จสิ้นลงไปนะครับฤดูกาลนี้ก็จบกันไปแต่นะครับช่องของพวกเราผมเข้าใจนะครับมันก็จะเงียบนั่นแหละนะฮะทุกปีนะครับในสามปีมาเนี้ยที่ผมสังเกตดูนะทุกคนก็จะหายไปเยอะแล้วก็จะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ มีการทดสอบรถหรือว่าใกล้ๆ MotoGP จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่าลงสนามก็นู่นนะฮะมีนาคมปีหน้าถือว่ายาวนานนะครับวันนี้ก็เพิ่งวันที่ วันที่เจ็ดเองนะฮะวันที่หกที่เจ็ดพฤศจิกาเองใช่ไหมแต่เนื้อหาในคลิปนะครับผมจะตอนนี้ก็ที่ บ้านสวนที่ทุ่งนาของผมหลายอย่างก็ เริ่มจะเสร็จแล้วล่ะครับจากนั้นผมก็คงจะ หาคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นการใช้ชีวิตในต่างจังหวัดในบ้านนอกบ้านนาแบบนี้นะครับการกิจกรรมต่างๆที่คนในเมืองอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรอย่างนี้การ <coughs> เรียกว่าหุงหาอาหารต่างๆนะครับการทำกับข้าวกับข้าวหรือว่าอะไรที่มันเป็นเฉพาะถิ่นหรือจะเป็นอะไรที่มันมีตรงนี้นะครับที่ เป็นสถานที่ที่น่าสนใจนะครับที่ผมพอที่จะไปได้เนี่ยผมก็จะเรียกว่า <coughs> ไป ถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาตรงนั้นกันนะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่หนีนะครับไม่หนีไม่ไม่หายกันไปไหนเพราะว่าเนื้อหา MotoGP เราจะนำเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมาเล่านะสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่าเรื่องตรงนั้นตรงนี้ยุคแปดสิบ เก้าสิบยุคสองพันใครมาใครอะไรยังไงเนี่ยจะเอามาเล่าในตรงนี้นะครับที่จะเก็บไว้เนี่ยหลายคนถามอยากให้เล่าเรื่องของตำนานคนบ้าทีมอยากให้เล่าเรื่องของ มิกดูฮานอยากให้เล่าเรื่องอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยผมก็อุบไว้ผมบอกว่าไม่เล่าไม่เล่าแล้วขอไปเล่าในช่วงปิดท้ายฤดูกาลก่อนดีกว่าดังนั้นก็จะถึงเวลาแล้วก็จะนำเรื่องราวของตรงนั้นเนี่ยมาสลับรวมทั้งเรื่องราวที่เกี่ยวกับการไปแคมปิ้งเกี่ยวกับการขับรถเล่นเกี่ยวกับกิจกรรมไลฟ์สไตล์ของผมนะครับหวังว่าทุกคนคงจะติดตามนะครับคงจะเข้าใจกันในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอีกสี่เดือนข้างหน้านี้ที่การแข่งขันจะหยุดพักไปแต่ผมไม่พัก ทุกคนคงจะไม่พักใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับสวัสดีทุกคนครับ